KRUA.CO Podcast เพราะอาหารไม่ใช่เรื่องเล็ก
Quick Meal รายการที่จะพาคุณไปรู้จักอาหารในหลากหลายแง่มุม
เสิร์ฟอาหารสมองกันแบบควิก
ที่รู้แล้วจะทำให้การกินของคุณอร่อยขึ้น สนุกขึ้น
กับเรื่องที่ว่าควรล้างถั่วลิสงล้างงาก่อนนำมาคั่ว คั่วถั่วลิสงแล้วสุกไม่ทั่วทั้งเมล็ด ดิบๆสุกๆบางทีไหม้ตั้งแต่ยังไม่สุกเลยด้วยซ้ำ แทนที่จะได้ถั่วเมล็ดกรอบหอมอร่อย ทำเอาหลายคนล้มเลิกแล้วไปซื้อถั่วคั่วสำเร็จแทน แต่ก็ยังยืนยันค่ะว่าถั่วคั่วเองใหม่ๆหอมอร่อยกว่าซื้อถั่วคั่วสำเร็จ เพียงแต่ต้องรู้เทคนิคการคั่วกันสักหน่อย จะคั่วถั่วให้อร่อยต้องเริ่มจากการนำถั่วไปล้างให้สะอาดก่อนค่ะ ข้อนี้สำคัญมากบางคนอาจเข้าใจว่าคั่วถั่วตอนแห้งๆ ยิ่งแห้งเท่าไหร่ยิ่งดี ซึ่งเป็นความเข้าใจที่ผิด การล้างถั่วเติมน้ำเข้าไปนิดหน่อยขณะคั่ว จะต้มจะนึ่งก่อนนำไปคั่ว หรือแม้กระทั่งต้มในน้ำเดือดแล้วคั่วจนน้ำแห้งไปเลย ก็จะให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่า เพราะการนำถั่วต้มในน้ำเดือดจะทำให้แป้งในถั่วลิสงบางส่วนเกิดพองตัวเป็นกาว ยึดเกาะเป็นเม็ด ถั่วไม่แตกออกเป็นสองซีก และทำให้ถั่วสุกทั่วทั้งเมล็ดจากการโดนความร้อนที่สม่ำเสมอมากกว่าการคั่วแห้งธรรมดาธรรมดา และความร้อนที่สม่ำเสมอนี้ยังทำลายเอนไซม์ลิพ็อกซินิเนตซึ่งเป็นต้นเหตุของกลิ่นเหม็นเขียวได้ดีอีกด้วย เนื่องจากเจ้าเอนไซม์ตัวนี้สามารถทำให้ไขมันไม่อิ่มตัวที่มีอยู่มากในพืชตระกูลถั่ว ถูกย่อยสลายออกมาเป็นสารโมเลกุลเล็กๆ ที่มีกลิ่นเหม็นเขียวได้ในขั้นตอนการคั่วที่ความร้อนไม่คงที่ การต้มในน้ำเดือดจัดจึงเป็นการสกัดการทำงานของเอนไซม์สร้างกลิ่นเหม็นเขียวเอาไว้ ลำดับการคั่วถั่วให้หอมอร่อย สุกกรอบทั่วทั้งเมล็ด เริ่มจากการนำถั่วลิสงมาล้างน้ำให้สะอาด แล้วนำลงคั่วในกระทะ เติมน้ำสะอาดลงกระทะให้พอคลุกคลิก ใช้ไฟแรงให้น้ำเดือด รอจนน้ำงวดแห้งแล้วหรี่เป็นไฟอ่อนๆ คั่วต่อจนถั่วสุก ผึ่งลมทิ้งไว้ให้เย็นเพื่อไล่ความชื้นออกให้หมด จะเปิดพัดลมเป่าก็ได้ค่ะพอแห้งดีแล้วก็เก็บใส่ภาชนะทึบแสงปิดฝาให้สนิท เท่านี้ก็ได้ถั่วคั่วหอมอร่อยไว้กินแล้วค่ะ วิธีการนี้สามารถใช้ได้กับการคั่วถั่วทุกชนิดค่ะ ยกเว้นเม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่ส่วนใหญ่ผ่านการต้มมาแล้วก็นำมาคั่วได้เลย เช่นเดียวกันกับการคั่วงาขาว งาดำ หากจะนำมาคั่วให้กรอบหอมอร่อย ไม่ไหม้ ให้นำเมล็ดงาไปล้างสะอาด แล้วนำมาคั่วด้วยไฟกลาง เพื่อไล่ความชื้น เมื่อเห็นว่าควันที่ลอยขึ้นมาตอนคั่วหายไปแล้ว ค่อยลดเป็นไฟอ่อน แล้วคั่วต่อจนสุกดีค่ะ
KRUA.CO Podcast เพราะอาหารไม่ใช่เรื่องเล็ก